จริงๆการปฏิบัติเนี่ยหนูถึงบอกว่าให้เพียงแค่ทำหน้าที่นะ ถ้าเรารักษาเหมือนเรามีหน้าที่อะไรอะ เหมือนลูกมีหน้าที่อะไรพ่อแม่มีหน้าที่อะไร
อืม
เราอยู่ตรงนี้เรามีหน้าที่อะไร แล้วเราเกิดมาเรามีหน้าที่อะไร เรามีหน้าที่ เรียนหนังสือ โตขึ้นทำงานหาเงินมีครอบครัว มีลูกตายไป แค่นี้เหรอ หน้าที่ของเรามันน่าจะพัฒนา ออกจากสิ่งพวกนี้นะถ้าเรามองจริงๆ จะมีสักกี่คนล่ะทีเนี้ยที่มองเห็นหน้าที่จริงๆ
อืม
คำว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวจริงๆคืออะไร เราต้อง มาตีโจทย์ตรงนี้ก่อน ความมีตัวตั้งอยู่ตรงไหน อะไรคืออัตตาที่แท้จริง อะไรคือความเห็นแก่ตัวที่แท้จริง เมื่อใดที่มันยังมีกิเลสอยู่เนี่ย กิเลสยังเต็มหัวใจอยู่ไม่มีทางที่มันจะไม่เห็นแก่ตัวทุกคนล้วนทำเพื่อตัวเอง ใครจะเข้าใจเราจริงๆ
งั้นก็ อ่า
เราคิดว่าเรามีเพื่อนเราอยู่เยอะๆเรามีครอบครัวมีคนรัก คิดว่าเขาเข้าใจเราจริงๆเหรอ ไม่มีทางลึกๆเรายังมีความโดดเดี่ยวอยู่ในใจทุกคนเป็นอย่างนั้น
อืม
ไม่มีใครเข้าใจใครจริงๆ พระอริยเจ้าถึงประกอบด้วยความเมตตา เมตตาตัวเนี้ยรักตัวเนี้ย ไม่ได้เพื่อแบบทำให้แล้วต้องให้เขามาทำตอบไม่ใช่นะให้เฉยๆให้จริงๆ แค่ทำหน้าที่จริงๆแต่ไอ้ความรักของปุถุชนเนี่ยไอ้ความเห็นแก่ตัวของปุถุชน
อืม ถ้างั้น
ให้เพื่ออยากได้ผล
อืม
ถ้าฉันทำสิ่งนี้ให้เธอ เธอต้องทำสิ่งนี้ให้ฉันคืน
อืม
ถ้าฉันรักเธอเธอเป็นของฉันนะ
อืม
แต่เธอห้ามทำผิดใจฉันนะ ไอ้ความรู้สึกที่กระทำโดยที่ไม่หวังอะไรจากเขา แต่พี่เจี๊ยบทำ พี่เจี๊ยบยังมีหวังพี่เจี๊ยบเลยทุกข์ในสิ่งที่พี่เจี๊ยบหวัง ต่างกันแค่นี้นะ
อืม
ไม่ได้ต่างกันตรงอื่นเลย ทุกคนต่างมีหน้าที่จะมีสักกี่คนที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเอง นอกจากไม่ทำหน้าที่ของตัวเองยังไปบังคับให้คนอื่นทำหน้าที่ด้วย <laughs> เราเลยไม่รักษาใจ มันมีแค่ระหว่างความเห็นแก่ตัวของเราเนี่ย ถ้าเราให้เราสละออกได้ไอ้ความเห็นแก่ตัวตัวนี้จะค่อยๆเบาบางลดลง ลดลงไปเรื่อยๆเพราะเมื่อใดถ้ามันเห็นแก่ตัวมันจะไม่เห็นแก่ธรรม ไม่เห็นแก่คนอื่น แต่ถ้าเมื่อใดที่มันเห็นแก่คนอื่นความเห็นแก่ตัวก็จะลดลงลดลงลดลง มันอยู่คนละฝั่งโลกกับธรรม ทำยังไงมันจะเหลือแต่ทำมันก็ต้องทิ้งโลก ทิ้งอารมณ์ทิ้งความคิดทิ้งความเห็น ซึ่งพวกนี้กลับเป็นนามทั้งหมดทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดำเนินไปเนี่ยเคยสังเกตตัวเองไหม ว่ามันเอาอารมณ์เป็นตัวดำเนินหรือเอาความรู้สึกตัวเป็นตัวดำเนิน เราเคยทวนกลับมาดูตัวเองรู้สึกข้างในบ้างไหมรู้สึกตัวจริงๆบ้างไหมมันเคยหยุดบ้างไหม เราไหลตามอารมณ์ไหลตามความคิดตลอดเวลาเลยนะ ต่อให้นั่ง ต่อให้อยู่นิ่งๆไอ้ข้างในเนี่ยไม่ได้นิ่งตามเลยนะวิบแวบวิบแวบวิบแวบไม่รู้ไปไหน เราไม่เคยรู้เลย แล้วอารมณ์แต่ละอย่างที่ผุดขึ้นที่มีขึ้นมาเนี่ยมันถึงต้องใช้สติเนี่ยไปกำกับไว้ไปคุมมันไว้ เพื่อที่จะให้มันดิ้น เพื่อที่จะไม่ให้มันเนี่ยออกมาทำงาน ไม่เอาอารมณ์เนี้ยมาเผาตัวเอง เหมือนพูดกับอีเปี้ยวเมื่อเช้า มันยาก ยากไม่ใช่ทำไม่ได้ถ้าจะทำ เจตนาความเด็ดเดี่ยวความอาถรรพ์จริงๆถึงจะเกิดขึ้น ต้องสู้จริงๆต้องเอาเป็นเอาตายจริงๆ เพราะทุกอย่างผลทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากเหตุ ทำเหยาะๆแย่ๆผลก็ได้เหยาะๆแย่ๆนั่นแหละ มันเท่าเหตุมันไปตามเหตุ ถ้าเด็ดขาดสู้จริงๆยอมจริงๆผลมันก็เป็นที่น่าพอใจเหมือนกัน แต่ประเด็นคือเราอยู่กับทุกข์แต่เราไม่รู้จักทุกข์นี่สิเนี่ยมันเลยยากที่จะพูดกันโดยภาษาให้เข้าใจความสุขของคนเนี่ย คือความได้ดังใจ เหมือนเขาถามหนูนี่แหละว่าความสุขมีจริงไหม มี สำหรับคนที่หลง หลงไปไหนหลงเข้าไปในยึดในอารมณ์ จริงๆการปฏิบัติเนี่ยสุขในภาษาธรรมเนี่ยคือไม่ทุกข์นะไม่ใช่สุขแบบโลก จิตไม่เข้าไปร่วมกับทุกข์เนี่ย รู้อยู่เนี่ยมีอุเบกขามีลมหายใจเป็นวิหารธรรมรู้แค่รับรู้ มีอะไรเกิดขึ้นรู้พยายามฝืนตัดกลับมาอยู่ในลมมาอยู่ในวิหารธรรม เกาะลม เราเคยเวลามีอารมณ์ขึ้นมาเคยอารมณ์ตัดบ้างไหมเคยพยายามควบคุมตัวเองบ้างไหม หรือไปควบคุมแต่คนอื่น สังเกตไหม เราพยายามให้คนอื่นทำถูกใจเรา เราค่อยจะมีความสุข เราต้องการทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดั่งใจเราเราค่อยจะมีความสุขเวลามันไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาทีนึงเราก็โอดครวญขึ้นมาทีนึง ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เราพยายามวิ่งหาความสุข วิ่งหาความพอใจวิ่งหาความเพลิน แต่ไอ้สิ่งพวกนี้กลับเป็นมายา หลอกล่อเรา หาทางออกไม่ได้ ถ้าเรามองเห็นมันจริงๆนะเปรี้ยว มึงเชื่อไหมว่า สิ่งที่มึงทุกข์อยู่เนี่ย เพราะมึงพยายามหาอารมณ์ หาอารมณ์มาให้จิตเสพป้อนข้อมูล ป้อนป้อน พอวันหนึ่งการฝึกสติเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเข้าไปกินอารมณ์แค่นั้นเองนะ มันเลยตีเป็นทุกข์ เนี่ย
มันไม่ได้ดั่งใจ
มันไม่ได้ดังใจมันไม่ได้ในสิ่งที่มันเคยได้ แล้วหนักกว่านั้นนะถ้ามึงมองเห็นตามความเป็นจริงมันไม่ได้เลือกคนเลย
อืม
ไม่ได้เลือกหรอก ถ้ามึงสังเกตความคิดมึงดีมึงจะปรุงแต่งใส่ได้ทุกอย่าง แค่ตากระทบรูปแค่นั้นแหละ ดูดีๆมันมองตรงไหน ต่อให้เรามีเงินทองมีทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้มีได้ดั่งใจเราทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เรายังอยู่ใต้ กฎของธรรมชาติวันหนึ่งเราต้องแก่วันหนึ่งเราต้องเจ็บวันหนึ่งเราต้องตายวันหนึ่งเราต้องเจอกับความพลัดพราก แล้วหนักกว่านั้นเราไม่มีทางสุขจริงๆเพราะเราเป็นทาสของอารมณ์
อืม
ตื่นขึ้นมาเราต้องหิวตื่นขึ้นมาเราต้องความคิดแล้วคิดว่ามันได้ดั่งใจเราตลอดไหมล่ะ ต่อให้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างกองอยู่ตรงหน้า
อืม
เหมือนวัตถุเนี่ยเหมือนเงินเนี่ย มันแก้ให้ปัญหาให้เราไม่ได้ 100% หรอกเพราะเกินครึ่งคือจิต
อืม
ยิ่งตัวมีเยอะนี่แหละยิ่งทำลายตัวเองได้เยอะ เพราะมันไม่รู้สึกว่ามันทุกข์เห็นไหมความเพลินเนี่ยไม่ได้สอนอะไรเรานะ เรื่องภายใน ความเพลินจะพาเราเนี่ย ตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะขณะทุกขณะที่จิตเสพอารมณ์ทุกขณะที่เรากระทำอะไรออกไปมันไม่ใช่ทำแล้วจบมันบันทึกด้วย มันบีบข้อมูลลงไปด้วยในสัญญาเนี่ยมันบันทึกด้วยแล้วเราจะทำอาการนั้นง่ายขึ้นเรื่อยๆหนูถึงบอกว่าบอกอีเปี้ยวเนี่ยต่อให้มึงทุกข์มากมายขนาดไหนจงรู้ไว้เลยว่าผลที่แสดงเนี่ยมึงสะสมไว้เอง มึงสร้างเหตุตัวนี้ไว้เอง แล้ววันนี้มึงจะออกจากมัน สิ่งเดียวที่มึงทำได้คือฝืนตัดกลับมาลมอยู่กับลมไม่ได้ สร้างกุศลสร้างความดีเข้าไว้ อย่าให้มันไหลตกต่ำลงไปกว่านี้ เพราะเมื่อใดที่มึงเผลอทำตามมันเมื่อไหร่โกรธทีนึงรอบหน้ามันจะแรงขึ้นกว่าเดิมเป็น10 เท่า มึงจะควบคุมตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายถ้าไม่ควบคุมเลยมันจะเหลือแต่อารมณ์เป็นตัวดำเนิน
จึงเกิดโรคเหล่านั้น
เราไม่ได้เปิดโหมดความรู้สึกตัวเลยหนูถึงบอกว่าเราไม่เคยรู้สึกตัวเลยเราไหลตลอด เราปรุงแต่งตลอดคิดจนตัวเองเป็นบ้า คิดจนทำให้ตัวเองขาดสติ ซึ่งทำสติตัวเนี้ยมันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่เพียงพอที่จะสกัดกั้นอารมณ์และความคิด มันน้อยกำลังมันน้อย เราไม่เติมอ่ะ เราไม่ควบคุมอ่ะ เราไม่เคยตัดกลับมาเลย มีอะไรเกิดขึ้นเราไหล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 อย่างเดียว
อืม
มันก่อตัวก่อวอร์ดกันขึ้น ถ้ามันถึงวิถีมันก็เป็นพายุใหญ่ทีเนี้ย เป็นโลก สังเกตไหม ความคิดแต่ละขณะ พอใจใครสักคนเนี่ย เริ่มแล้ว จากแอบมอง จากพอใจ จะค่อยๆทยอย ขยับเข้าไปใกล้ ซื้อของไปให้ อยากเริ่มคุยเนี่ย มันจะไป มันจะต่อ ต่อ ต่อ ถ้าเราไม่เห็นทีเนี้ย เมื่อใดที่เราได้สิ่งนั้นเข้ามาครอบครอง ยึดถือไว้ คนอื่นจะแตะต้องไม่ได้แล้วนะ ของกู เมื่อใดที่มีอัตตาตัวเนี้ย ความยึดมั่นตัวเนี้ย เข้าไปยึดถือในสิ่งใด ไม่มีทางที่จะไม่ทุกข์ นี่แหละตัวทุกข์ทีเนี้ย ได้มาก็กลัวหมด กลัวเสีย รักษาไว้ รักษายังไงล่ะ รักษาของไม่เที่ยงให้เที่ยง <laughs> รักษาของที่เป็นทุกข์จะให้เป็นสุข การฝึกเลยการเป็นการมองเห็นเนี่ย การทำงานของกายของใจเนี่ย ทำยังไงเราจะยอมรับได้ ใจมันจะยอมรับได้กับความจริง ทำยังไงเราปฏิบัติเนี่ย เราไม่ได้เกี่ยวกับกายเลยนะพี่เจี๊ยบ จิตล้วน
อืม
ๆฝึกจิต ทำไมเราถึงบอก ฝึกจิต ฝึกใจ
อืม
ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน เคยฝึกจริงๆไหมทีเนี้ย <laughs> เนี่ย ยกวกเหตุเลย เคยฝืนใจตัวเองไหม เพราะสภาพทุกข์เนี่ยคือการขัดการฝืน ทุกข์ในอริยสัจเนี่ย ไม่ใช่ความลำบากทางกายนะ ไม่ใช่ความจนนะ แต่คือความอึดอัดขัดเคืองภายในเนี่ย ทุกข์ในอารมณ์เนี่ย ขัดใจจนไม่มีใจให้ขัด จนไม่มีที่ตั้งของอะไรเลย ไม่มีข้อแม้
พ่อแม่
แต่ถ้ามึงอยู่กับลมได้เปรียว ถ้ามึงมีความรู้สึกโตอยู่ ความเจ็บก็ยังมีอยู่ มึงสิเห็นเลย ความเจ็บมีอยู่ แต่มึงสิอยู่กับมันได้ มึงสิอยู่กับมันได้ มึงสิเห็นความดิ้นรน เห็นความทุรนทุรายของใจ เห็นตัวตัณหาเวลามันบีบคั้นมึง แต่กี้มึงหูแต่ซื่อ อันนี้เวทนาเด้ อันนี้ความเจ็บเด้ นั่งท่อง ตัณหานี่ความอยากได้ ความบ่อยากได้ ผลักออกดึงเข้า ฮู้หมด แต่ว่าเวลามันเกิดขึ้นอีหลี เอาอยู่บ่ล่ะ นี่ล่ะหม่องวัด บ่ได้อยู่ปากเด้ บ่ได้แบบ โอ๊ย กูฮู้หมดแล้ว ต่อให้มึงอ่านหนังสือหมดโลกเลย ฮู้ความฮู้ในหนังสือจำได้ทั่วโลกเลย หนังสือทุกเล่มมึงจำได้ ก็บ่ได้ซ่อยให้ความทุกข์มึงลดลง บ่มีทาง สิ่งเดียวที่สิซ่อยให้ความทุกข์มึงลดลงได้ คือมึงมาฮู้ภายใน ฝึกสติ ความฮู้อีหลีจั่งสิเกิดขึ้น เหนือสัญญา อันสิ่งที่มึงสะสมทางนอกนั่นยังเป็นสุสานของความคิดซื่อๆ เด้ ความปรุงแต่งของเจ้าของ บ่แม่นความรู้สึกโต ถ้าบ่มีความรู้สึกโต บ่มีสติแล้ว บ่มีทางที่สิตัดออกจากสิ่งพวกนี้ได้ ลมกับความรู้สึกโตมันอันเดียวกัน มึงบ่สามารถ มึงสิสร้างความรู้สึกโต มึงสิสร้างจั่งใด เอ้า สติเนี่ยมึงสิสร้างจั่งใด สติมันเป็นผล มึงบ่สามารถสั่งให้เจ้าของมีสติได้ มึงเข้าใจบ่ ส่ำมึงหิวข้าวเนี่ย มึงสั่งให้มึงอิ่มติล่ะ มันเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าเหตุของความอิ่มเกิดจากหยัง
กินข้าว
แต่ว่าถ้ามึงบ่หิว มึงสิกินบ่
บ่กิน
นั่นติล่ะ มันต้องเกิดอารมณ์ เกิดความหิวก่อน พอหิวปุ๊บ หน้าที่มึงสร้างเหตุบัดนี้ มึงต้องอยากพ้นก่อน อยากเรียนรู้ก่อน มันจั่งสิดำเนิน ศรัทธาจั่งสิเกิด ศรัทธานี่คือกินติล่ะ ตั้งใจกิน คำว่าตั้งใจตัวนี้บ่ <laughs> หน้าที่ของมึงอะ อยู่ในหน้าที่บัดนี้ หน้าที่คือตักข้าวใส่ปาก ยำแล้วก็กลืน ยำแล้วก็กลืน มึงสร้างเหตุตัวนี้หลายพอ ความอิ่มก็เกิดขึ้นเอง แม่นบ่ ความหิวมันหายไปตอนใดบัดนี้ อันติล่ะ แต่คนเฮาเนี่ยมันบ่เฮ็ดหน้าที่เด้ ว่าให้มีสติอยู่ในลมซื่อๆ นี่ มันเป็นเหตุที่ง่ายแฮงเด้ มีหยังเกิดขึ้นกลับมาลม ฮู้ลม ฮู้ทุกแง่ทุกมุมของลม เรียนรู้รายละเอียดในลม แต่ประเด็นคือความเคยชินเนี่ยมันไหลไปคิด คิด คิด คิดเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ วางเรื่องนี้ คิดเรื่องนั้น ตากระทบรูป หูได้ยินเสียง คิด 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 มีแต่ความคิด ไปอ่าน ไปฮู้ ไปฟัง ก็คิดว่าเจ้าของฮู้แล้ว โดยที่บ่ฮู้เลยว่านั่นมันแค่ความคิด